ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับช่อง LORD MK ครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ หลังฝนตกนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ ฝนตกก็แห้งแล้วครับฝนเริ่มหนักเริ่มแห้งขึ้นมาแล้วครับผม ในจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ ฝนพายุฝนเริ่มเข้าได้ 3-4 มื้อแล้วครับผม เข้า ในนาก็เริ่มมีน้ำกักขังหลายแล้วครับ มื้อนี้ว่าสิพามาเฮ็ดหยังวะติ พามาเบิ่งข้าวครับผม มาเบิ่งข้าวมาเบิ่งสระ นะครับเนาะมาเบิ่งธรรมชาติครับผม ว่าเป็นแบบใดนะครับเนาะ แล้วก็ว่าสิได้อัดน้ำนาบ่นะครับเนาะ มีหูหัวหูหยังบ่นะครับนะ ก็ มื้อนี้ก็สิว่าพามาเฮ็ดแบบนี้แหละครับผม ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม ไป ครับผมหลังจากที่ได้ย่างมา รอบๆนะครับรอบๆทุ่งนานะครับ เจอหูหัวครับผม เจอน้ำ <laughs> หัวครับผมน้ำมันได้ไหลจาก ให้ทางนี้ลงทางนี้นะครับเนาะ เขาก็ต้องปิดน้ำไว้ครับผม มาครับผมพาปิดน้ำครับ นี่เด้อครับ นะครับ หัวครับผม นี่แหละครับผม มาจากให้นี่ครับ หัวลงใส่ให้ข้างล่างนี่ครับผม เราก็ต้องปิดครับผม ปิดนั่นเลยครับ แล้วพับปิดครับผม เห็นบ่เนาะครับเนี่ยเนาะ พับปิดครับ ปิดเลยครับ ขุดกลางกันแท้เลยครับถ้าหัวลักษณะแบบนี้ครับผม แล้วก็เขาก็เอา หญ้าหรือขี้ดินยัดใส่นะครับเนาะ นี่นะครับ น้ำหัวตรงอยู่ตรงนี้ครับผม นี่นะครับ มีแมงจีซ้อนน้อยหอมครับนะครับ <laughs> มาเลยครับ นี่เลยครับน้ำหัวอยู่ตรงนี้ครับผม นี่เลยครับ มีแมงจีซ้อนน้อยพร้อมครับ <laughs> เดี๋ยวปิดครับเดี๋ยวปิด แมงจีซ้อนน้อยครับ <laughs> ไป โดยการปิดเขาก็เอางานะครับมา งัดลงครับผม หลังจากนั้นเขาก็กวดดินลงมาใส่ครับผม ตีนเหยียบลงไปครับ หูใหญ่เติบอยู่ครับเนี่ย โอเคครับผม เสร็จแล้วครับผม การอัดน้ำให้น้ำนาครับ หาเบิ้งกันเลยครับผม นี่ครับผม อัดน้ำนาครับอัดกลางกันแท้เลยครับ ถ้าหัวลักษณะนี้ครับผม ไปเบิ้งให้อื่นต่อครับไป ครับผม <laughs> ย่างไปย่างมาเห็นกระปูครับผมนี่ครับกระปูนะครับเนาะ โอ้แกกำลังที่ ถอดกาบนะครับนะ เป็นกาบของแกครับนะ กำลังเป็นปูอ่อนด้วยครับเนี่ย นะครับผม เป็นปูอ่อนนะครับเนาะกำลังแกกำลังที่เปลี่ยนกาบครับผมหรือว่าเปลี่ยนกระดองนะครับ ปูนานะครับไว้ดองเซ่กับตำมะกอตำทั่วนี่แซ่บคักนะครับ ปล่อยแกก่อนครับ ไป นี่ครับ ปิดลังงังเลย <laughs> อ๋อ ไปครับผม หัวอีกแล้วครับน้ำครับผม รูที่สองครับผม รูที่สองครับหัวจากให้นี่ ลงให้นี่ครับผม บรีล้อครับ ปิดทันทีครับผม ปิดเลยครับปิดลักษณะแบบเก่าแล้วครับ ปิดลักษณะแบบเก่าเลยครับ ไปลุยกันเลยครับ ถากหญ้าออกดีๆกันครับ เบิ่งมันว่ามันหัวอยู่หม้องไหนนะครับนะ แล้วก็ เบิ้ลเลยครับเบิ้ลเลย โอ้ขี้เดียดไร นี่ครับผม โอ้โห หาเบิ้งกันเลยครับ รู หูหัวครับ บอกภาษาอีสานเลยครับหูหัว <laughs> นี่ครับผม จากให้นี่ครับ ลงให้ล่างครับผม หัวหูใหญ่ครับผม เดี๋ยวปิดเลยครับผม ปิดกันเลย นี่ครับผม เห็นไหมครับ โอเค เราปิดกันครับขออนุญาตปิดกันครับ ปิดก็เอาขี้ดินที่เขาก้นออกมานั่นแหละครับใส่ไว้หม่องเก่าครับผม แล้วก็เอา ตีน หรือเท้าเขาเหยียบลงไปเลยครับ เพื่อให้น้ำอยู่ครับผม เหยียบลงไปเห็นแน่นๆครับ เหยียบลงไป แน่นเท่าไหร่ยังดีครับผมน้ำก็จะหัวอีกครับ อัดเที่ยวเดียวให้อยู่เลย แต่มันก็หัวคือเก่าครับเพราะว่ามันมี จากว่าหูอย่างเป็นหูอย่างเนาะครับเนาะ ในกันเทียนาเขาก็ได้ หูหนูแน่หูงูแน่หูปลาไหลแน่ครับปะปนกันไปครับ เหยียบลงให้มิดครับ โอเคครับผม เสร็จสิ้นภารกิจ ฮูฮัวครับ ฮูที่สองครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับผม หลังจากมันฮั่วไปไอ้ไฮ่ล่าง ทุ่งล่างครับผม เอาก็ปิดไว้เลยครับ พามาเบิ่งหมากอันนี้ครับ จักเพิ่นว่าหมากอิหยังครับผมเนี่ย นี่แหละครับ <laughs> หลังจากอัดน้ำฮูนั้นเรามาเจอหมากอันนี้ครับ จักหมากอิหยังครับเนี่ย เป็นตากิน เป็นตากินครับ แต่ว่าทรงกินบ่ เสร็จแล้วครับผม หลังจากปิดน้ำไร่น้ำนานะครับ อยู่นำมันคันแทนาเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จแล้วครับผม ครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดติดตามให้ช่องนำเด้อครับเด้อ ชื่อว่าช่อง LORD MK Ch ครับผม อย่าลืมนะครับเด้อ บ๊ายบาย